เฮ้ย มีอะไรเนี่ย หัวใจด้วย สิงโตหรือว่าแมวเนี่ย
Happy birthday to you ดาดาเราเป็นให้
จ๋า
Happy birthday ให้หนูหน่อย
อ่าได้ค่ะ Happy birthday to you
อาจารย์หลับตา
หลับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แม่ เป่าเป่าเป่า
ไหน มาแล้วเหรอ
นั่งแต่แต่นายเคมาแล้ว
ค่ะ เค้ก
นายเคมาแล้ว
ไหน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 
แจม
จ๋า
แจมมาด้วย
เดี๋ยวค่ะมาเป่าได้ค่ะ มามาร้องให้ยายก็ได้
ไม่นายเฮฟหายไปไหน
ไหนไหนไหน เอาเค้กหายไปไหนหรอ เค้กมาให้หนูหน่อยค่ะ เค้ก เค้กอยู่ไหนนะ หนูเห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ย หนูมีด้วยเหรออ๋อนี่ไง
Happy birthday to ดาดาดาตาตา
อ๋อหลับตาเหรออ่ะ
Happy birthday to you อาจารย์หนูฟังไม่ได้ฟังแบบ ฟังเพลงฟังเพลง Happy birthday ให้หนูหน่อย
อ๋อหนูร้องไม่ได้เหรอ
มึงไม่ได้
อ้าวทำไมหนูไม่ได้ล่ะ หนูก็ร้องได้อยู่แล้วเนี่ย
หนูหนูร้องไม่ได้อาจารย์ร้องให้หนูหน่อย
อ่ะหนูร้องให้ป้าบิวอยู่เมื่อคืนเนี่ย
ม่านเวกหนู หนูจะแต่นั่นแต่
จะจะให้
แต่
หนูจะให้หนูจะให้ยายร้องใช่ไหม
ทำ Happy birthday to you
พี่พลอยมาร้องให้หน่อย
อะไร อะไรอะไรไม่กด จะไม่
ไม้กวาดเหรอ
เห็นมันหัวนี่นะเห็นกว่า เฮ้ย
ตัวอะไรอะลูก
Happy birthday
เฮ้ยแตงโมเหรอนะแตงโมหัวเราะ
หมอ
ฮะ ไหนไหน
ว่าเนี่ย
อันนี้ตัวอะไรอะลูก
อันนี้ ตัวปะก๊อก
ว้าว
อันนี้ตัว
หึอะไร
อัปโปะ
อะโปะ
อัปโปะ อัปต้นไม้
อันนี้ดอกไม้ให้คุณ อันนี้อบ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 อันนี้แมว
เอา
อันนี้ Happy Birthday กบไง
หมุนหมุน อับ มันกวดกวดกวด
นี่กดความคิดเห็นตรงนี้ ตรงเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวมันจะมาเลย นั่นไง พี่เต้นให้ด้วย Happy birthday to you
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหนมให้กด Happy Birthday ให้ ไม่ให้ Happy Birthday หายไปไหนนะ Happy Birthday นี่ไง
เหรออ๋อจะไม่
Happy Birthday
Day to you Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. บูบู Happy birthday
พี่พามาดูแมว
พี่แมวพี่บอยพี่บอย Happy birthday มาเค้กด้วย Birthday to you.
พี่พามาดูแมว แมว
Happy birthday
ร้านนั้นมีวันนี้ไม่มีแมว
หรอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday,
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. เก่งมากลูก
<laughs> เก่งมากลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดัง
จ้า
พี่ไม่ไปบอกของให้
เอาปอกไป โอ้เดี๋ยวเอาถุงออกก่อนไง อืม อ่ะ จ้า อะไรลูก
เมน
เฮ้ยใครมาใคร <laughs> อะไรอ่ะ ใครอ่ะลูก
ขยะ
เอ้าพี่จูน
อ้าว
อ้าว
ทำไม
พี่จูนอยู่นู่นได้ไงอ่ะ โอ้โหพี่จูนเพิ่งตื่นพี่จูนมานอนด้วยเหรอ พี่จูนมานอนด้วย
พี่ นี่ไง
อืม
ทำไม
ดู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  นั่นนั่นนั่นพี่จูนอยู่นะ
เนี่ยใครทำบ้านอยู่
เออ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 
ทำบ้าน
เออ
นี่น้องไป
เออ
ไปเอาดูลุงมากัดเด้อ
เออเออเออ
มากัด
เออยุงมันกัดเด้อเออหมุนด้วยโอ้หมุนด้วยหมุนให้พี่ พี่จูนดูด้วย หน้าใครขาวๆน่ะหน้าใครขาวๆน่ะอยู่ข้างๆอ่ะ <laughs> หน้าใครขาวๆอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ เออหน้าใครขาวๆอยู่ตรงนั้นน่ะดูสิดูสิดูสิใคร พี่คิมเหรอ โอ้โห พี่คิม เฮ้ยพี่คิมนอนกับน้องเพชรน้องพลอยเหรอเมื่อคืนน่ะ เอ้าทำไมน้องเพชรไม่พลอยไม่รู้ล่ะลูก โอ้พี่จูนนอนด้วย อืม นะคะ วันนี้พี่แอนไม่ได้เล่นที่ไหนนะคะวันนี้หยุดนะคะ